สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉาย จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ข้าวสายพันธุ์สันป่าตอง1เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะที่มีคุณภาพมากเมื่อนำไปหุงต้ม แต่ปัจจุบันการขายเพื่อบริโภคนั้นมีราคาที่น้อยมากค่ะ เกษตรกรจึงหันมาปลูกเพื่อขายเมล็ดพันธุ์แทน เพราะว่ามีราคาที่สูงกว่า จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากนักศึกษาสาขาการสื่อสารดิจิทัล คณะสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้จะพาเราไปหาคำตอบกันค่ะ
ข้าวสายพันธุ์สันป่าตอง1คือสายพันธุ์ข้าวเหนียวดั้งเดิมที่มีคุณภาพการหุงต้มที่ดี โดยลำต้นเมื่อโตเต็มที่จะสูงประมาณ 119 เซนติเมตร และเป็นที่นิยมในการบริโภคมาเป็นเวลานาน โดยมีลักษณะเด่นคือ ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง ให้ผลผลิตสูง เป็นข้าวเหนียวที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสามารถให้ผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวแบบสด ประมาณ 1,200 กิโลกรัมต่อไร่ ภายหลังจากไล่ความชื้นไม่เกิน 12% จะอยู่ที่ประมาณ 950 กิโลกรัมต่อไร่ หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่าขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสายพันธุ์นี้ จะยากกว่าการปลูกเพื่อบริโภคแบบธรรมดาหรือไม่
ต้องเตรียมแปลง ให้สะอาดนะครับ ตัดหญ้าตัดหยังให้สะอาดถ้าว่าแปลงกล้าเมล็ดพันธุ์นี่ต้องสะอาด
ประธานกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านสันทรายตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ด
เหมือนแปลงทั่วไป
จังหวัดเชียงใหม่ ลุงสุรพลใบกาวินได้กล่าวว่า ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสายพันธุ์สันป่าตอง1นั้น จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษมากกว่าการปลูกเพื่อบริโภคแบบธรรมดา แต่ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากกว่าที่คิด เพียงแค่เกษตรกรจะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ซึ่งลุงสุรพลยังได้กล่าวถึงขั้นตอนตั้งแต่ก่อนการเพาะปลูก ตลอดไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว และการเก็บรักษา ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ การเพาะปลูกนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการเลือกพื้นที่เพื่อทำการเพาะปลูก โดยพื้นที่จะต้องติดกันเป็นแปลงใหญ่ ง่ายต่อการดูแล ดินจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ ควบคุมระดับปริมาณน้ำได้ ไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรค แมลง ศัตรูพืช พื้นที่เพาะปลูกจะต้องเคยปลูกข้าวสายพันธุ์เดียวกันมาก่อน เพื่อป้องกันการปะปนของสายพันธุ์อื่น เมื่อได้พื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูก ขั้นตอนต่อไปคือการปล่อยน้ำเข้าแปลงนา และทำการไถกลบเพื่อหมักตอซังข้าว ประมาณ 10-15 วัน ก่อนทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ โดยเมล็ดพันธุ์จะต้องไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวสายพันธุ์อื่น โดยการแช่ไว้ในถัง 1 คืน 1 วัน ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรับระดับแปลงกล้าให้เรียบ ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อจากการไถกลบและหมักตอซังข้าว และหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการแช่ หลังจากระยะเวลาผ่านไป 4-5 วัน ก็จะปล่อยน้ำเข้า โดยควบคุมปริมาณน้ำให้เท่ากันทั่วทั้งผืนแปลง เพื่อให้ต้นกล้าเจริญเติบโต หลังจาก 25-30 วัน ก็จะสามารถถอนกล้าพันธุ์เพื่อนำไปปลูกได้ทันที เมื่อทำการดำนาเสร็จสิ้น ระหว่างรอต้นข้าวเจริญเติบโต ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 130 วัน ขณะเดียวกันเกษตรกรจะต้องทำการดูแลตรวจสอบอย่างละเอียด ว่าต้นข้าวมีสายพันธุ์อื่นปะปนอยู่หรือไม่ ซึ่งจะมี 5 ระยะด้วยกันในการสังเกต 1. ระยะกลายเป็นต้นกล้า 2. ระยะที่ต้นกล้าเริ่มแตกกอ 3. ระยะการออกดอก 4. ระยะที่ข้าวโน้มรวง และระยะสุดท้าย ระยะข้าวสุกแก่ โดยการถอนนั้นจะต้องถอนต้นข้าวที่เป็นข้าวสายพันธุ์อื่น ต้นผิดปกติ ต้นที่เป็นโรค ต้นที่ถูกแมลงทำลาย ต้นที่มีลักษณะแคระแกรน ต้นวัชพืช และพืชชนิดอื่น ๆ ในส่วนของขั้นตอนการเก็บเกี่ยว และภายหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรจะต้องทำการเก็บเกี่ยวในระยะพลับพลึง ที่ความชื้นประมาณ 20-22% ภายหลังการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น ก็จะต้องนำเมล็ดข้าวไปอบ เพื่อลดความชื้นให้ต่ำกว่า 15%
แม้ว่าการปลูกข้าวสายพันธุ์สันป่าตอง1เพื่อนำเมล็ดไปขาย จะมีวิธีการดูแลที่มากกว่าการขายเพื่อบริโภค แต่ผลผลิตที่ได้ก็คุ้มค่าสำหรับเกษตรกรเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ